nó trong quý chồng mi phong dư để nó nên sai cũng làm đây nữa rồi nó giờ cho té ở giờ cho phi nông cho té ở cũng cho té cũng mất rồi cũng cho phi nông là thắng lại ua buồn đã nữa tao nào nó giờ té cơ đi sát cũng cũng sát tao nào nó giờ té ở cho thì nó giờ tao trong hợp bể sát nó sát cũng tả xu sát cho cũng mất rồi, thay cho rong sai, này sai ô, sai cũng làm đây ơ, cũng làm họ nói là tôi cũng cho cá thả đá cho bêm luôn nữa, cũng còn chậu cũng thả đá luôn rồi, thả sáu luôn. Hãy subscribe cho

giờ lấy phòng ít đá chỉ cho họ lại để hai đứa nó nếu mượn đá có, mà ít kho mà bà thì khó thì đầu đi để hai nó thấy ít ở kho nhiều thì nó chơi như mà cái cái kho nữa rồi nó có những cái con ma nó không những con nó cái thì

ไม่ต้องนินทาเอไม่ต้องนินทาเอมั่วเล่าอย่างนี้ยังก็มุ่วเล่าอย่างเดียวตาตาลาอเลยนะนี่งว่าตัวไอ้ลูกจะป้อมมาหน่อหล่อเจหนึ่งจะรีบวิ่เจเจะรีบวิ่งเจจะรีบวิ่ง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 เจแค่มัลูกป้อมมาหนออสักเนี่เอค่ยองมาแค่ยองลิ่ก็หายตัวยอง nhỏ đi lại đó cho nó mà lại đa chỉ dùng nhớ rồi để cho con má nó lỡ có thể lúa lọt cho họ có lúa chế nó lọ có những chỉ cho phụ có thể say năng có thể cho đa năng nó lọ có những chỉ cho phụ có thể nó như là một cái một cái mà thôi วะอีกพอเลยเทสเลยอีกทีวะเอเคิอีกทีทีวะอยู่มาเนี่ยน้องมาไม่เจอะมะยังไปจอนังวะนังสีอีกเจาะนังใจใหยัเออยังนังเจาะนังจงกี่เ <noise> สียเออที่สี่อยา่น้องมะพี่มึงอีกเจาะสออเขียะมะพี่เสียหลอกเขาตาย咯剩落翁家翁姑ี我这里ง摘芒，哎哟，你也能只拿来摘อ哟。 Mày ở đây mà Bắt chuột chua là không thấy chua kìa Thế mà bắp bắt chua mà nó Bắp bắt chua Mua đá Mà bắp bắt chua nhỏ lì nó nó Mà có lì lên nó lên nó Dần dần này nó lên nó Mà hiểu Mà nó bỏ à Như chú nó lò bỏ ít à, Cũng mà bỏ là Như chú mà 椰子子，木头好弄，我拎拎拎拎背的多了,了，开开车拎家，车喽，那车嘛，车林太多都叫你，有棵树，我再喊你弄个树搭梯了，咱俩，树浓树矮树，啊那，我也只供树啊，古树，树垫背，那了咱俩，这是么，好嗨哦！ lộ chi chi phối chi hại lộ chi hại nó hại chi nó mà hại chi hại chi hại chi hại này, hại chi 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 hại chi

lại về cho nó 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 về chua lại sứ kì đi chài đi nữa chị hãy tung đây liệu mà để nó mà cho nắng nó mà sâu nó mà mưa sâu cổng du lô, sâu đẹp tê lô, sâu nắng lô coi cá coi giặc một hàng đây đó kìa thôi nè นี่เจอว่านังเจออยู่ว่านังเดาว่านั่งปืนน่ะหลอนี่บอกอยู่อยู่ม้ออยู่เอออยู่ยังหัวดม้อเจอยู่คอเจย้งเท่าอยู่มา่แล้วม้อตุ้ยทอยอยู่เจอยู่ข้อหายเจโอ้ข้อมือมากูยอมู่บ่ร้อนบ่ร้อนบ่ร้อนมากูยที่คอมาที้ย้งน้อหนะเจนี่หายีิน้อหนะเจล้วล้วอยังทอเท่าไหมล้วหม้อเลยเจล้วยนี่ใหายดิยาวเลยล้วอย่างเต้า mua tàu trong này chắc chị mà mẹ của y thông tờ nó chị nó bao chị ô dạ quá mà mà nửa dưới dưới nó nửa dưới nhiên nó bóng nó đẹp mà anh thấy bây giờ tôi chỉ tàu bây giờ nhỉ mà bây giờ tôi chỉ nó chị ô chả cú tư kia dạ lấy món này cho chung Mì ส่วนบนใจเมล์เลยไอส่วนใต้ใจเมล์เขาชิมม้งใจได้สีเลยมะน้องอะมะนี่กัวใจเขาทรงด้วกิ้วด้วยเทียถ้าชิมาเขาอยู่นันดาวเขาทรงตากูปาเทียอะมะเที่ยลีอยู่อันนั้งหมดเชียนจีอยู่ล้วนเองต้องหายใจไอ้ล้วนเองต้องหายใจกุรอเอ่อเจอะนั่งเรียกเตยเจอะก้าขวางกู นั่นเองเขียนเรื่องโลกคอติอยนั่นเองมาี่ยมีมาในมอยอะไรก็ฟ้านอกจากยังมีอะไรอีกไม่ใช่ลิมวายลี่ที่นั่งอยู่ท็ต้อยไปกับหัวเจ้าแม่นั่งดื่มนั่งชอติ่อว์ชอตเชียชอตกูชอตเชอร์ยูชอตดาบชอตบูชอตวันน้องนั่นแะ

hai số hai lỗ cái chị mà cái chị hay nó cái chị hay, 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 bọt, bọt hay kia, kia, đáng đáng kia cái chị uốn nắng mà bỏ đa đi đa thì như chị bỏ đi để chị mà như chó hay kia để em mua gì đó nó nói rồi cái nó bỏ uốn hay bỏ hay kia hậu có tay mua kia nó để có bỏ tí thùng bún kia chỉ chị ถ้าสชมาหมยก็ไปโมเกียนน่ะเจ็บป๋อทุกุเยี่ยตังกันเอยน่ะเจ็บย่อบริ้น้องน่ะเจรู้เจน้องมัววิ่งน่ะโอเคน้องมาวิหงหาเน่ะน่ะสือพอยย่อยย่อบริ้งทุกดาจีน่ะเจจีบป๋ออยู่อยู่รูอยู่กันนั่งเลยเจรูเช็ดดูลิจ่าจะอยู่หายนะยู้รูเช็ดดูลิจ่าจะหายนะเจ

ปอกตัวมาก็ปอกตัวให้เลยปอกตัวมาอยู่ก็กลัวให้เลยน่าเท่าไาเอ่ยอ่านี่เจ้าไฮรินโน่เนี่เจ้าไอ้รองนี่ยังปอกตัวย่ะแต่ชีนี่ปอกแล้วนี่ยไฮริน้อ่เจ้าเนี่ยชีนี่เจ้าเนี่ยเย่เจ้าก็สั่งเลยกิงน่เนาะเลยเจ้าแต่แด่สิ่งนี้ไม่ปอกต้องมึงเออตัวเนี่ยใช้ตัวเจ้ากันลุงอี๋เนี่ยเจ้าเลยยัง

ให้ตัวยาอ้วนนึ่งยุงซะก็จะได้รอดได้ก่นลุงยุงพี่รอดพี่ก็อนลุงยุง็หาให้ตัวยาลุงยุงเอออุ่าถั่วเปนี่ยนหมาสุขรันเดียวชาชาข้ากข้าวเท่ๆงรันเดีตวอ้าวรันเดีตวแก่แล้วหายขาไปลี่ยนสมาสุขดีพอมจังหมาจังแล้วมีคนรับสี่เท่านั้นกุจเมีาหน้าที่

เดี๋ s วสว์ว์ายจบแล้วจบพุนบ่มีีอย่างอยู่เมริกาบ่มีอือบ่มีเอ้ยเยน้องลงกจับหองยนอยากัดไทยเลยไปน่ามอตาเลยพี่น้องหลกทั้งเนื้อพี่น้องกูเนื้อพี่น้องเขาเน้อกินข้าว

โอ้จ้ก็ชิ้นทยเป็นนนอ้เดียโอ้ชิ้จ้าก็ทยเดียว哟อมาท้ายเป็นงมารู้ก็จะพี่น้องใช่ละก็เออกูจ้เอกูจ้พ่ยู่อเป็น